สวัสดีครับพบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เราได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ Dr. Thames ได้ไปบวชมาแล้วนะครับเอาบุญมาฝากทุกท่านละกัน เรามาดูดวงกันว่าสัปดาห์นี้ช่วงสัปดาห์เลือกตั้งเนี่ยตั้งแต่ สิบสี่ถึงยี่สิบ พฤษภาคมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card ด้วยนะครับ เราจะมาดูกันว่าสัปดาห์นี้ช่วงสัปดาห์เลือกตั้งอย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะครับผมนะชาววันอาทิตย์กับชาววันจันทร์จะเป็นยังไงบ้างฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมชาววันอาทิตย์ตั้งจิตไปพร้อมๆกันครับแล้วสมาธิมือผมเนาะ ช่วงนี้สำหรับชาววันอาทิตย์นะสัปดาห์นี้มีเรื่องหนักใจกังวลใจคิดไม่ตกแล้วก็ปัญหารอบด้านเลย ปัญหาเกิดจากคนอื่นทำให้เราต้องคิดต้องแก้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีเกณฑ์จะได้เจอเพื่อนเก่าแฟนเก่าหรือคนคนรู้จักเก่านะคนที่ห่างหายกันไปนานอาจจะได้กลับมาเจอกันนะครับผมช่วงนี้คุณอาจจะรักความสงบโลกส่วนตัวสูงนิดหนึ่งนะครับอาจจะมีเรื่องที่ต้องคิดต้องทำใจนี่อยากจะหาเงินเยอะๆคิดเรื่องการเงินนะครับผมและที่สำคัญคุณเป็นผู้หญิงที่วางแผนเก่งนะหรืออาจจะมีแบบสำหรับผู้ชายสำหรับชาววันอาทิตย์อาจจะมีผู้หญิงเป็นคนที่วางแผนในการจัดการแก้ไขปัญหาให้กับคุณได้และที่สำคัญคือปัญหาต่างๆได้รับการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จอย่างแน่นอนครับสัปดาห์นี้นะครับทีนี้มาดูว่าที่ชาววันจันทร์จะเป็นยังไงบ้าง เข้าสู่กลางเดือนพฤษภาแล้ว อ่ะ ชาววันจันทร์ ช่วงนี้อุปสรรคแอบเยอะเหมือนกันนะครับทำอะไรก็เหนื่อยนะครับทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ง่ายๆเลยใช้คำนี้เลยใจในคิดเรื่องการเงินหรือจะได้เงินอะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้แต่คุณนะชาววันจันทร์นะสัปดาห์นี้มีเกณฑ์ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเกิดขึ้นแน่หรือไม่ก็เดินทางตั้งแต่สองคนขึ้นไปการเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรืออะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้นะครับและไพ่ใบนี้ยังพูดถึงว่า The High Priestess หมายถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองปกปักรักษานะครับรวมทั้งถ้าเรื่องความรักให้ระวังปัญหารักซ้อนซ่อนชู้รักสามเศร้านะอาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับสัปดาห์นี้สำหรับบางท่านสำหรับคนที่มีคู่นะหรือคนที่มีคนกำลังคุยอยู่ก็ให้ระวังนิดหนึ่งว่าคุณอาจจะคุยกับคนที่มีเจ้าของแล้วก็เกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็ทุกอย่างเป็นไปตามบัญชาสวรรค์นะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วคู่เวรคู่กรรมคู่สร้างคู่สมสิ่งที่คุณเจอยังไงก็หนีกันไม่พ้นเนาะหรืออาจคุณจะทะเลาะกับแฟนยังไงคุณก็ยังต้องได้กลับมาเจอกันอยู่ ง่ายๆเลยแล้วกันนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือมีเกณฑ์ได้รับโอกาสจากทางผู้ใหญ่ไม่ว่าเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือเรื่องการเงินทุกอย่างจะบริหารจัดการได้ไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับชาววันจันทร์